สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้เป็นมารู Ms310 นะครับ เครื่องเป็นคูโบต้า ห้าจุดสอง แรงนะครับโอทศนะครับ มันเป็นแบบรถเข็นลากได้นะครับ เช็คทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบสายไม่มีมานะครับ ด้านบนนี้ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ท่านชมนะครับ ความแรงครับ ได้เลยนะครับ กระบอกดำชักยาวนะครับ ลูกสูบยี่สิบห้ามิลนะครับ มีขายทั่วไปนะครับกระบอกก็มีขายอะไรหาง่ายนะครับ เป็นกระบอกดำเซรามิกนะครับกระบอกมีจำหน่ายนะครับ